อุ้ยเต็มกำมือหยุมเอาหยุมเอาเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยดอกงามๆเต็มมือปุ๊บจุ่มปิ้มจิ้มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้า
เมื่อกี้เก็บกองเอาไว้ เอาตะกร้ามาไม่ทัน
โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง ดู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 เบิ้ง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  เห็ดทั้งนั้นจ้า หลายค่ะ มันปูดำเด้อจ้าเด้อ ซาบลาบเลยจ้า สวัสดีจ้าเริ่มแรกแหกหมานจ้า เริ่มแรกแหกหมานจ้า เห็ดสวยๆเลยจ้า มันปูดำจ้า เก็บด้วยกันเด้อ ดอกใหญ่ๆเลยจ้าวันนี้ ขางามมากจ้า เขาดอกโตเต็มที่แล้วถ้าแก่กว่านี้ก็ จะขึ้นลาจ้ะ อุ้ยเต็มกำมือหยุมเอาหยุมเอาเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก อุ้ยขางามๆจ้ะ ไปว่าไกลกินเลย ตัวสุปปิกเสีย อึกอ่อนคือบาลาตัว งามๆจ้ะ นู่นจ้ะเต็มไปหมดอันนี้ก็เห็ด ตรงนี้ก็เห็ด ตรงนี้ก็เห็ดจ้า ไปข้างหน้านู้นก็เห็ด จ้ะ นู่นอีกดอนนึง ฝนชุบเกินจ้ะ วันนี้มีแดดพรุ่งนี้ฝนจะเทใหญ่เลย2 วันติดต่อ ต้องรีบออกมา เห็ดจะเละหมด จ้า งามๆจ้า ดูขาใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเก็บจากแถบนี้มานี่จ้ะ จากนี้ไปนู่น พูดผิดไม่ใช่จากนี้มานี้ จากนี้ไปนู่น งามจ้า
ที่เก็บไปตากไว้ พอดีมันมีแสงแดดตากเกือบแห้งแล้วจ้ะตากไว้ที่ ลานบ้านโอ้ย เดี๋ยวจะไปให้ดู ว่ามันแห้งขนาดไหน นี่จ้ะ เดี๋ยวตัด รากตัดขาเขา อีกดอนหนึ่งพี่น้อง อ่อนซ้อนจ้ะ งามๆเลย เก็บแป๊บเดียวจะได้ ตะกร้าแล้วจ้ะ อายกะมุกกะว่า มุกกะว่าหมายถึงสนุกเด้อพี่น้องเด้อยังสนุกเลย นู่น มันจะขึ้นหดนู่นนะ บนต้นไม้นู่นพี่น้อง มีมดจ้ะ กิ่งไม้กิ่งอะไรนี่ อยู่บนเงาไม้นู่นก็มี อันนู้นเอาถึงไหม นี่ค่ะ เต็มไปหมด นี่จ้างามๆจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า ว่ายายไม่เห็นเสียงแจ้วแจ้ว <laughs> กลัวลูกหลานรำคาญพี่น้อง เพียบเลยนี่ก็เห็ดจ้ะเดี๋ยวหันมาเอาเห็ดเหลืองนึงก็จะเด้อ เราได้ทั้งเห็ดดำเห็ดเหลือง นี่ผสมผสานกัน อย่างกันนี่อาหารคุณตาดอกมันงามจ้ะ เข้ามาในป่าก็ไปบีบแต่รถแป๊กๆแล้วยาย ทำไมถึงบอกว่าบีบแต่แป๊กๆ <laughs> กลัวหมีเด้อ แต่อยากจะพูดเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อยายกลัวหมี ใบไม้ กับเห็ดสีเดียวกันจ้ะ ไปป่าหนึ่งคลิปที่ผ่านๆมาอันนั้นมันขึ้นที่หลัง ดอกมันยังเล็กอยู่ บอกคุณตาว่าอุ้ยดูมันลื่น มัน ลื่นฝนจับ3 ทียังไม่ขึ้นเลย หนุ่มเอาด้วยจ้ะ เป็นกำเลยจ้ะ ดอกมันเล็กเราก็ยังไม่อยากไปเก็บ พอมาป่านนี้ที่ไหนได้เต็มไปหมดเนี่ย ดอกใหญ่ๆ โอ้โห อันนี้ไว้เขาโต นี่เอาที่ว่ามันจะขึ้นลาก่อนนี่ นิ้วสอดได้ไหม จ้า นู่นอีกจ้า งาม ฤดูใบไม้ร่วงเด้อจ้ะเด้อจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มันปูเหลือง วางไว้ก่อน มันปูดำ อยู่ด้วยกันนี่แหละตรงนี้ นู่นเต็มไปหมดจ้ะ มีแต่เห็ด สาบราบไปเลยพี่น้องขาอ่อนๆเลยจ้ะ เหลืองๆเลยจ้ะ เอาตรงนี้ก่อน ก็งามๆจ้ะโอ้โห โพดโพพี่น้องเอ้ย งามจ้ะ อย่างกันนี่แหละชอบ เอาไปตากแห้งมันได้น้ำได้เนื้อดี ดอกเล็กๆที่ว่าเก็บต้นฤดูน่ะ เอาไปตาก พอมันแห้งเหลือเท่าไม้กิ้มแขวนี่พี่น้อง อันนี้มันคือบาลาตัวกุนกุยวะตา โอ้โห ดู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  มันติดไม้ งามๆจ้ะ อย่างนี้แหละแกงอร่อยผัดใส่หน่อไม้ดองเด้อ แซ่บเบอร์ นี่ค่ะงามๆเลยจ้ะ เก็บมันเก็บมัน เห็ดเหลืองดอกนึง เห็นแวบๆอยู่ตรงไหนล่ะนู่นจ้ะ3 ดอก4 ดอก ลมเอ้ยอย่ามาเด้อ ลมเท่านี้ไม่เท่าไรหรอกค่ะ ถ้าเป็นพายุแรงๆก็ต้องหนีแล้วจ้ะ กลัวอันตรายจากต้นไม้เนาะ จ้ะเอาทั้งดำทั้งเหลือง ปนกันไปเลยค่ะ เอา อยู่บนโพนนี่จ้ะ เอาดอกเล็กเอาไว้ก่อน
ฮู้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 
ไม่ใช่ว่าเรียกมากินเด้อ ไล่หมีเด้อพี่น้องเด้อย่าน ป่านี่แหละตรงนี้แหละจุดนี้แหละ ปีที่แล้วที่นายพรานมาเรียกยายสนออกจากป่านะจ๊ะ ปีนี้มาใหม่ <laughs> หายเสียวไปหน่อยนึงแล้ว เขาคงไปไกลแล้วจ้ะ นายพรานเขาบอกหมีมันอยู่ป่านี่ เปโรตวะการหัว ดูอันนี้ ดอกนี่งามงาม แต่แดดแยงตาเด้อ เห็นชัดไหม น่ะงามจ้ะ ดูในดงเบอร์รี่ ต้องเดินหาเอา เกือบเหยียบเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองอยู่ตรงกล้องนู่น เดี๋ยวจ้ะ เมื่อกี้เก็บกองเอาไว้ เอาตะกร้ามาไม่ทัน ตัดสะอาดสะอาดไปเลยเด้อ โยนใส่ไปไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวดินไปร่วงใส่ งานเข้า ถังหนึ่งทำครึ่ง <laughs> ทำ2 ชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จอยู่ถ้าถอนจ้ะ ถอนเอาถอนเอาแล้วดินมันติดไป ไหนจะฉีกทีละดอกอีก แต่อันนี้เห็ดตรงนี้ดอกใหญ่ค่ะ อันนี้คง มันอิ่มน้ำเกิน ถ้าไม่มีเครื่องอบเครื่องเป่านะ ไปตากก็คงจะไม่นั่นหรอกค่ะ ถ้าไม่มีลม โอ้ยเสียดาย เก็บเอาต่อก่อนเด้อ เก็บไม่เกลี้ยงเมื่อกี้ ตรงนี้เห็ดเหลืองค่ะข้างกล้องนี่ มาเด้อจ้า สวัสดีจ้า เก็บเห็ดด้วยกันจ้ะ อู้3 ดอก4 ดอกมันอยู่ใต้หญ้ามอสนี่ค่ะ นี่จ้า นี่แหละ ทั้งคุบทั้งคาน เก็บแป๊บเดียวครึ่งตะกร้าแล้วจ้ะ มือเดียว ไม่ได้ตั้งกล้องปาดเอา สารพัดเลยเนาะค่ะเนาะ อันไหนมัน ขาดมาก็โอเค นี่ค่ะ เก็บเห็ดไม่เกลี้ยงก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะอะไรเดี๋ยวยายสนให้ดูเหตุผล เพราะอะไรจ้ะ มันช้ำจ้ะ บางทีมันก็ขึ้นราแบบนี้เราก็ไม่เอาไป อะไรอย่างกันนี้ เพราะว่ากล้องเราถ่ายทำใกล้ๆมันเห็นจ้ะ
ฝั่งทางนู้นยังไม่เคยเดินไปเลย เมื่อปีที่แล้วมาเก็บดอนนี้แหละจ้ะ นายพรานเขา ล่าสัตว์แล้วที่นี่เขาเห็น รอยหมีมันใหม่ๆอยู่เขาเลยมาเรียกออกจากป่า ก็เลยยังไม่ได้ไปสำรวจดูว่ามันมีไหม เดี๋ยวลุ้นด้วยกันได้จ้ะเด้อ ยายสนชอบ อยากรู้อยากเห็นค่ะ ชอบหาป่าใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าป่าเก่าเขาก็ตัดป่าโทรมไป อันนี้ก็เห็นนี่ค่ะ สองดอก อันนี้เอาได้ไหม แก่ยัง โอ้ ด้วงกินหมด หนอนกินหมด งามๆเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าดอกเห็ดหรือใบไม้ เลยจะเหยียบ ดอกนี้เป็นราไม่เอา เอาดอกไหนกินได้ไป Aika paljon suppiksia. Tosi mukava kerää. เอา ใบไม้เด้อ นู่นอีกแพนึงจ้ะ ถ้ามีเขาจะมีเป็นดอนๆ ไปแพนี่ จะเดินก็จะเดินไม่ได้เด้อ มันจะเหยียบเขาจ้ะ เด็ดเอาถอนเอาเด้อ สารพัดจ้ะ บอกไปต่อยังไม่ได้ก้าวขาเลย อยู่ทางซ้ายทางขวานี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เด็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ไม่เสียเวลา มานั่งตัดอีก มีเพื่อนยายสนแหละ เพื่อนสนิทถามว่าทำไมไม่ตั้งกล้องเก็บ มัวแต่ตั้งกล้อง โอ้โห หมดวันก็ไม่ได้พอสองคลิป <laughs> มันยากมากเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็ดมันเป็นแพไปเลยนะ มันตั้งได้อยู่จ้ะ อันนี้มันอย่างว่าแล้วเนาะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเราปลูกเอาไว้ มันต้องเดินหาแบบนี้จ้ะ ไปต่อจ้ะ นู้นอีกดอนนึงพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปเอาดอนนู้นก่อน อุ้ย ไอ้อย่างงาม เป็นแพเป็นป่าเป็นดงเลย โอ้โห ว้าย สาบลาบเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาดูเด้อ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู มาเก็บด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงเนาะ ว่ามันมีเห็ดไหม เดี๋ยวยายจะตั้งกล้องเก็บ อย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนเด้อ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่ามันเยอะขนาดไหนจ้ะ เดี๋ยวตั้งกล้องเก็บนี่ แพนึง โอ้จ้ะ มาลุ้นด้วยกันเด้อพี่น้องจ้ะ ปาดเอาจ้ะ อุ้ย ดอกงามๆ เต็มมือปุ๊บจุ่มปิ้มจิ้มเลยพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ดอกงามมากเลย นะ ดอกเขาจะประมาณนี้จ้ะ ซื้อมีดมาใหม่ก็คมคม <laughs> เล่มนั่นหายไปแล้วพี่น้อง ไปตามหาไงก็ไม่เจอ มีดหายทุกปี
นี่ ปาดออกจากใต้โพนนี่ ถ้าตั้งกล้องก็ไม่เห็นดอกเห็ดเนาะ นี่จ้ะ งามๆ จ้ะ นี่จ้ะ ก่อนทำเอาให้นี่ กำเอาเลยจ้ะ ปาดเอา ถอน <laughs> ทั้งปาดทั้งถอนพี่น้อง โอ้ย อย่างสนุก มาเด้อ เดี๋ยวจะว่าไม่เรียก ยายไม่เห็นเรียกเลย เสียงก็เบาเบา <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อ บางคลิปก็เสียงดังจ้ะ กลัวรำคาญ เห็ดนี่เขาจะโตช้ามากเด้อ เขาจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ฝนชุกในช่วงเดือน 8 ก็เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มมีแบบตะปุตะปิแบบนี้เล็กๆ ขึ้นมา จ้ะ งามๆ จ้ะ ติดกิ่งไม้ อุ้ย ขายาวเฟ้ยเลย เก็บกันมันๆ จ้า ติดต้นเบอร์รี่เอายาก จ้ะ เนาะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่มาก เยี่ยมสุดยอด อีกาใต้ต้นไม้ ดอกเล็กๆ เอาไว้ก่อน งามมากพี่น้องจ๊ะ คักหลายมากพี่น้อง ตั้งหลักก่อนเด้อ กลัวเหยียบเขา โอ้ย โอ้ย เนี่ย ตรงที่จะนั่งนี่ก็มี มีแต่เห็ดจ้ะ เยอะไปหมด แต่จะย้อนเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ไปเด้อ ดอกไหนดอกเล็กก็เอาไว้ให้เขาโตจ้ะ ย้อนเอาจ้ะ ย้อนเอาแต่ดอกโตๆ
อุ้ยงามๆจ้ะ อ้าวนั่งแล้วลุกไม่ขึ้นอึ๊บ เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ งามๆเลย ใบสน เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปร่อนเอา นี่แหละค่ะผลงานคลิปนี้ สวยๆเลยจ้ะ เห็ดเต็มป่าไปเลยจ้ะเนี่ย เต็มไปหมดไม่รู้ว่ากี่ดงกี่ดอน นู่น อันนู้นก็ เต็มไปเลยค่ะเป็นแพเลยจ้ะ ดูค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ นี่ค่ะเต็มไปหมด โอ้โหงามแท้พี่น้องจ๊ะ ออนซอน โอ้ยนู่นมันจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วนี่ โอ้ย งามหลายพี่น้อง นี่จ้ะ โอเคเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บ คลิปเดียวมันคงไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่าป่าทั้งป่ามีแต่เห็ดค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเด้อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า